ขอขอบพระคุณ
后来，我总算学会了
ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ ออกค่าเดินทางทั้งหมด
如何去爱，可惜
ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
在远去，
จังหวัดเชียงราย
消失在人海。
ตั้งอยู่ทางทิศเหนือสุดของประเทศไทย
后来，终于在眼泪中
เป็นความตั้งใจในสิ่งนี้ แบกเป้ไปสะสมบุญ
明白，有些人
สะสมบุญ
一旦错过
ให้คนที่เรารัก
就不再。
กระปุกบุญที่ข้าพเจ้าได้สะสมไว้นำมาร่วมบุญในการเดินทางครั้งนี้ทั้งหมดด้วยค่ะ วันที่ 24 ถึง 26 พฤษภาคม 2567 ปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย ลาสิกขาวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 เวลาเที่ยงวัน
我希望
ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตร
以后
ที่ขับรถมาส่ง
还能
และมีความตั้งใจร่วมบุญด้วยกัน ณ วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงราย
夕阳
เป็นความตั้งใจของข้าพเจ้าที่จะมากราบขอพรครูบาอาจารย์อาม่ากวนอิม
河水。
ในวันนั้นฝนตกทั้งวัน เมื่อแงนมองขึ้นไปพระพักตร์ของท่านมีแสงพระอาทิตย์ส่องลงมา สาธุ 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 สะสมบุญให้คนที่เรารัก ต่อจากนั้นเดินทางสู่วัดร่องเสือเต้น ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย กราบขอพรพระพุทธรัชมงคลบดีตรีโลกนาถ สะสมบุญวันละนิดให้คนที่เรารัก วันที่ 27 พฤษภาคม 2567 เช็คเอาท์จากที่พักตอนเที่ยงวัน เดินทางด้วยเท้ามายังวัดมิ่งเมือง จังหวัดเชียงราย จากนั้นเดินต่อมายังวัดพระแก้ว กราบขอพรพ่อขุนเมงรายมหาราช ในขณะที่กำลังจะขึ้นไปกราบพระแก้วมรกตมีแสงไฟกระพริบใต้ฐานพระ และเดินด้วยเท้ามากราบองค์พ่อปิยมหาราช และเดินด้วยเท้ามายังวัดพระสิงห์ ผ่านหอนาฬิกาและกราบขอพรพ่อขุนเมงรายมหาราชก่อนเดินทางกลับ จากนั้นเดินทางมายังสนามบิน แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ได้เจอน้องๆ มาเล่นดนตรีพื้นเมืองล้านนา กระปุกสะสมบุญที่ข้าพเจ้าเหลือไว้ทั้งหมดได้นำมาร่วมบุญให้กับน้องๆที่เล่นดนตรีพื้นเมืองล้านนา
ความหมายเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ